ปวดขาให้ซื้อโจ๊กมาให้
<laughs> มีคนเถียงกันว่าโจ๊ก หรือน้ำเต้าหู้
โจ๊กทำไม ทำไมไปเถียงกันเรื่องนั้น มันคือโจ๊กคุณซื้อโจ๊กมาให้ น้ำเต้าหู้ หนูชอบชุดนี้นะ
น่ารักน่ารัก
ใช่ชุดนี้เปิดไหล มาแล้วโรงพยาบาล
อ้ำค่ะ
อ้าว อ่ะทำอะไรอ่ะ มาเล่นกันเร็วมามา
คุณยายคะหลานกินยาไปแล้วค่ะ วันนี้นี่เตรียมแอปเปิลมาแค่ลูกเดียวสงสัยจะไม่พอทาน นี่คงต้องออกไปซื้อเพิ่มแล้วล่ะค่ะ
เธอต้องการอะไร
เธอรู้อยู่แล้วว่าฉันต้องการอะไร วันนี้ฉันแค่อยากทำให้เธอเห็นว่าฉันทำได้ทุกอย่างอย่างที่พูดจริงๆ ไม่แน่ว่าครั้งต่อไป ฉันอาจจะซื้อผลไม้มีพิษมาฝากให้เธอก็ได้
หนูจะบอกว่าซีนเนี้ยแอร์มันลงใช่ไหมยืนแล้วหนูต้องแบบว่า
รอกูแป๊บนะยาย
จ้องใช่ไหม
วาง
ตามันแห้งมาก แล้วหนูน้ำตาหนูจะไหล แต่ไม่ได้เลยงั้นเราโกรธนะโกรธน้ำตาไหลได้ไงอะ
แต่ยายได้มีดไปตั้งแต่เมื่อไหร่
แต่ยายมีมีดแล้วจริงๆไม่ควรทิ้งมีดไปกับยายนะคะ
ก็อยู่ไหนตอนนะฉันมาถึง
เสียง เออ ถูกแล้ว
ตบแรงเกิน
เออ
ยุ่งกับฉันได้แต่อย่ายุ่งกับยายของฉัน ครั้งฉันแค่สนุก ถ้าเกิดว่ามีครั้งหน้า เธอจะได้รู้ว่าฉันทำได้ทุกอย่าง จำเอาไว้
มันมาก คนดูมันมาก มุกมันเดินแคทวอล์กออกไปเลย <laughs> เห็นใช่ไหม โอ้โหท่ายืน
อืม ท่าโพสที่ทุกคนพูดถึง
แล้วมือเป็นอะไรบอก
ไม่แค่ชนนิดเดียวเอง แต่ที่หนักก็คือยายนั่น
มือเป็นเลย
ฉันตบไปซะขนาดนั้นนะคลิปมันเต็มโซเชียล
มือเป็นเลย มือเป็นเลย
เป็นไรไหมอะ
เรื่องมันมาขนาดนี้
สมสมสม
ยังเจ็บอยู่เลย
พี่เพลง ฉันต้องทำอะไรสักอย่าง
แกทำอะไรอยู่ที่ไหนพี่ตา
โหเลือด
ตบตีกันอยู่ได้
ซิบๆเลย
ธุรกิจของฉันกำลังงอก
ตีเขาแร
ฉันอุตส่าห์ปล่อยข่าวให้
ง
ตีทำไม
แกได้แต่งงานกับทรงก่อเร็วๆแต่แกกำลังทำให้ทุกอย่างมันพัง
ดูแม่ฉันสินะ ฉันเจ็บตัวขนาดเนี้ย แม่ฉันยังไม่ถามสักคำเลย ว่าฉันเจ็บหรือเปล่า ฉันเป็นอะไรไหม ฉันเอาเธอไว้แน่
อย่าฆ่าแกกันเลยนะ ลูกนี้น่ารักจัง
ลุกไปสิ
อืม
สำหรับฉัน แม่ของเธอเป็นคนไม่ดี นี่คือความจริง แต่มันไม่เกี่ยวอะไรกับเธอ กล่องนี้ถูกดาวแม่ของเธอให้ฉันไว้ก่อนที่เขาจะเสียชีวิต เขาบอกฉันว่าให้เปิดดู และจะทำยังไงกับมันก็ได้ ฉันเพิ่งเปิดดูเมื่อไม่นานนี้เอง ทิ้งไม่ลง แต่เก็บไว้ไม่ได้ แม่ของเธอร้ายกับฉันจนวินาทีสุดท้ายจริงๆ
แม่คุณร้ายแล้วก็มาชอบคนร้าย
เอาเป็นว่าต ฉันให้เธอ
เห็นไหมก็บอกแล้วว่า
มันคงมีความหมายกับเธอ
ไม่ได้ร้ายสักหน่อย
เออ
คิดซะว่า
คือ
เป็นคนร้ายเหรอ
เป็นของขวัญวันเกิด
หืม
เป็นคนร้าย
ใช่ จะได้เพราะว่าร้ายแล้วมีคนชอบเยอะไง
ฉันเรียกเธอมาก็มีธุระแค่นี้
<laughs> ร้ายแล้วมีคนชอบเยอะรวมถึงปางดาวด้วย
สุขสันต์วันเกิดนะปรางดาว
Happy birthday
ทั้งสองได้เป่าเค้กไหม
<laughs> ไม่ได้เป่าเค้ก
ปีนี้ฉันให้พี่สั่งทำพิเศษเลยนะ พี่กับฉันเก็บไว้คนละอัน
เพราะต่างคนต่างมี ปิ่น ปิ่นคู่
ฉันเป็นคนใส่ร้ายพี่เลี้ยงของเธอเรื่องขโมยของ ฉันให้ตำรวจไล่พี่ปิ่นออก แล้วให้เขาบอกกับเธอว่าพี่ปิ่นลาออกเอง ฉันขู่พี่ปิ่นว่าถ้ากล้ากลับมาหรือกล้าฟ้องเธอฉันจะให้ตำรวจลากเข้าคุก ทุกอย่างที่ฉันทำเธอสมควรได้รับมันประพัดสอน เธอแย่งคนรักของฉันไปก่อนฉันเกลียดเธอ เธอสมควรอยู่อย่างโดดเดี่ยว
โอ้
เธอแย่จริงๆเลยดุจดาว ฉันอยากเจอพี่
ว้ายทุกคนข้าวนี้แรงมาก ตายแล้วฉันบอกว่าตกใจสำเนียงฉันออกเลยนี่เธอแรงมากเธอแรงจริงๆเธอเนี่ยเห็นนะว่านางเนี่ยไปตบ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 อยู่หน้าโรงพยาบาลตายแล้วหน้าโรงพยาบาลก็ไม่เว้นอุ้ยแบบนี้ยังไงกันเนี่ย เป็นนักวอลเลย์เก่าหรือเปล่าก็ไม่รู้ตบแรงขนาดนี้บอกยิ่งกว่านางร้ายในละครหลัง
นักวอลเลย์เก่า
โอ้ยดูความแรงฉันเนี่ย น่ากลัวมากหรอไปแล้ว เนี่ยเฮ้ย